ครับท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการคุยเฟื่องเรื่องพระนะฮะก็ของรางวัลก็เรียบร้อยไปแล้วนะ
ครับเรียบร้อยไปแล้วครับ
ดูเดี๋ยวดูรายชื่อกันอีกทีแล้วกันนะของรางวัลมีทั้งหมด6รางวัล
ครับ 6 รางวัล
นะฮะอาทิตย์หน้าก็จะเป็นรางวัลใหม่แล้ว
นะฮะ อะไรยังไม่รู้
นะ อะไรยังไม่รู้
จะมีหรือไม่มียังบอกไม่ได้เดี๋ยวต้อง
แต่คงมีฮะคงมีคงมีฮะ
คงมีใช่ไหม เราต้องไปขอพึ่งบารมีของ
คงมีเพราะ ครับ
พระเดชพระคุณวัดไหนสักวัดหนึ่งนะฮะครับ
ครับต้องมีนะของรางวัลเราเหมือนเป็นเอกลักษณ์ของรายการเราแล้วนะ
ครับ ครับครับ
นี่นะรางวัลผู้โชคดีฮะรางวัลที่1นะก็เบอร์ขึ้นให้ท่านดูแล้วแล้วก็รางวัลที่2อีก5รางวัลด้วยกัน
ครับ ครับ
ใครที่คิดว่าเป็นเบอร์ของท่านเนี่ยก็โทรกลับมาที่ 081-922-6111 นะฮะก็ทางพี่โกวิทเนี่ยจะรับผิดชอบในเรื่องการจัดส่งให้ท่าน
ครับ ครับ
นะฮะนี่แหละฮะ ก็โทรกลับมานะฮะแล้วก็ใช้เบอร์นี้โทรนะฮะเบอร์ที่ท่านได้รางวัลเนี่ยโทรกลับมาด้วย
ใช่ใช่ใช่อย่าเอาเบอร์อื่นโทร
ครับ
นะครับฮะ
นะฮะแล้วท่าน อย่าไปรับเบอร์โทรศัพท์คนอื่นนะฮะ
<laughs> ย้ำอาจจะมีคนหลอกนะครับ
ที่ เพราะว่า หลอกลวงอะฮะเขาดูจากรายการเนี้ยนะฮะดูเบอร์เสร็จเนี่ยเขาโทรไปหาท่านเนี่ยบอกได้รับรางวัลนู้นรางวัลนี้ท่านอย่า
ครับ ครับ ฮะ อย่าไปเชื่อ
นะอย่าไปเชื่อ
อย่าไปเชื่อนะทางทีมงานเราจะไม่โทรไปหาท่านเราจะให้ท่านโทรมาหาเราอย่างเดียว
เราจะไม่มีทีมงานอะไรโทรไปหาท่านนะ ครับ ครับ
นะแล้วก็ต้องโทรมาที่ผมนี่เบอร์เดียวเท่านั้นเอง
ครับแล้วก็ยืนยันนะโทรมาก็พี่กวิทใช่ไหมครับนะขอยืนยันรับรางวัลนะรางวัลที่เท่าไหร่ว่ากันมา
เบอร์อื่นไม่ได้ นะครับ ครับ ครับครับครับนะฮะ
ครับฮะวันนี้มีงานนะพี่กวิทนะ
วันนี้มีงานคุณนุชานะครับเนี่ย
ครับนะที่วัดสุทธาวาสวิปัสสนาอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับเนี่ยนะฮะ ครับผม
นะฮะก็
ก็หลวงพ่อรักนี่แหละ
ฮะ
ไหว้ครู
ไหว้ครู
ครับ
ทางเทิงนี่ทำดีแล้วนะ
สบายเรียบร้อย
ใครไปดูใน เฟซบุ๊ก
ครับ
นะฮะจะพบว่ามีบางคนไปลงไว้ว่าวันที่4จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันผิดวัน
อ๋อ
นะ วันที่8มกรา
ครับแสดงว่าเขาอยากจะช่วยแชร์
อยากจะช่วยแชร์
แต่บังเอิญแชร์ผิดวันหน่อย
ผิด นะแชร์ไว้วันที่4นะมันเป็นวันที่
ครับครับ วันที่8 ครับผม
8 นะก็คือวันอาทิตย์นี้แหละฮะวันนี้นะหลวงพ่อลักษณ์เนี่ยก็จะจัดพิธีไหว้ครูบุรพาจารย์และครอบเศียรครู
ครับ ครับ
ครอบเศียรเนี่ยจะเริ่มช่วงบ่ายขึ้นไปนะฮะ
ใช่ใช่ครับผม
นะเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป
ครับฮะฮะ
นะกำหนดงานกำหนดการก็เป็นอย่างนี้นะฮะเวลา 9โมงเนี่ยนะฮะก็วันนี้นะ9 โมง
ครับ ฮะ 9 โมงเช้านี่แหละนี่นะฮะ
ไป ดูรายการเราจบก็ยังไปทันนะ
ไปยังไปทันในกรุงเทพเนี่ยนะฮะถ้าต่างจังหวัดนี่ไม่ทัน
ก็ การประกอบพิธีบวงสรวง
ครับ
10:39 ก็พระสงฆ์ทรงธรรมศักดิ์และพระสังฆาธิการเจริญพุทธมนต์
ครับ ครับ
นะก็ฉันภัตตาหาร
ครับ
เวลา 13 นาฬิกาหลวงพ่อลักษณ์ถึงจะทำนำคำกล่าวไหว้ครูแล้วก็บูชาครูแล้วก็เริ่มครอบเศียรครู
ครับ ครับ ครับ
นะฮะก็นี่แหละฮะใคร
ครอบเศียรครูนี่ยังไม่รู้ว่าปีนี้ท่านจะเอาใครมาครอบปีที่แล้วน่าจะอาจารย์คม
ครับ
เท่าที่ได้เห็นนะฮะปีนี้ยังไม่รู้ว่าใครนะหรืออาจจะเป็นอาจารย์คมก็ได้
ครับ ก็เป็น
ครับ
สิ่งที่เป็นมงคลรับปีใหม่นะฮะ
ครับ ใช่ใช่
เวลาที่ไปบางคนเนี่ยเป็นนักแสดงบางคนเป็นศิลปินแต่ไม่เคยครอบเลย
ครับ ครับ
นะก็ไปงานนี้ครอบเศียรครู
ครับใครก็ครอบได้นะครูบาอาจารย์มีครูบาอาจารย์นี่ถือว่า
ครับ ครับ
สุดยอดแล้วก็ท่านก็บอกอยู่เสมอหลวงพ่อรักอ่ะ
ครับ ฮะ
บอกว่า ศิษย์มีครูเหมือนงูมีพิษ
ครับ
ศิษย์ไม่มีครูเหมือนงูไม่มีพิษ
ครับ
ท่านก็พูดท่านอยู่อย่างนี้เสมอ
นะ อันนี้เป็นจริงนะอันนี้เป็นเรื่องจริงก็ท่านอุปมาอุปไมยเพราะว่า
นะครับ ครับ ครับ
คนที่ไม่มีครูเนี่ย
มันก็
จริงๆแล้วมัน
ไม่มีอะไรคุ้มนะ
ก็ไม่มีอะไรฮะ
ไม่มาคุณมาจากไหนเนี่ย
แล้วก็เอ่ยอ้างไม่ได้
ครับ
อย่างคนมีครูเนี่ยพอเขารู้ว่าเป็นลูกศิษย์ของใครเนี่ยโอ้โหบางทีมันก็หนาวแล้วนะ
ครับ อ้าวแน่นอนถูกต้องครับ
โอ้นี่ศิษย์ของครูนู้นครูนี้ใช่ป่ะนะฮะก็แหมคนก็จะให้ความเชื่อถือ
ครับ ครับฮะ ก็เหมือนชาวบ้านธรรมดาทั่วไปเนี่ยจบสถาบันโน้นสถาบันนี้สถาบันนั้นเนี่ยโอ้โหมีศักดิ์ศรีมีเครดิต
ครับ ใช่ ก็เนี่ยเหมือนมีครูเพราะว่าสถาบันเนี่ยเป็นที่ให้ความรู้
ใช่ไหมถูกต้อง ครับเป็น ถูกต้องนี่ลักษณะเดียวกัน
นะแล้วสถาบันเนี่ยถ้าจบสถาบันดีๆ
ครับ
นะฮะมีชื่อเสียง
ครับ
นะก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วเข้าทำงานในสถานที่ดีๆได้ด้วย
ถูกต้องนะฮะนี่สำคัญเหมือนกัน
นะฮะ ครับ
นะครับนะก็เชิญนะฮะไปไหว้ครูด้วยกัน
นะ ครับ
นะครับนะฮะ
นะมาดูงานโอ้โหงานใหญ่เหลือเกินนะฮะสำหรับที่วัดไผ่ล้อมเนี่ย
ที่วัดไผ่ล้อม ครับนะฮะ
นะ การถอนกรรมนะถอนคำสาป
ครับ ครับ
ถอนคำสาบาน
ก็10 พฤศจิกาปีที่แล้วเนี่ยท่านทำไว้ครั้งหนึ่งนะครับก็ได้รับความนิยมมากมายแต่ปีนี้
ครับ ครับ ครับ
แต่ปลายปีเนี่ย
ครับ
ที่จะเข้าดาวเนี่ยมากมายกว่าเก่าอีกไม่รู้กี่เท่า
ครับ เยอะ
ครับ
แล้วก็ใครที่พลาดวันเมื่อตอนปีใหม่นะ
ครับ
ผมแหมแย้มสักหน่อยนะฮะบอกกันนิดนึงนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดค่อยว่ากันทีหลัง
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ครับครับ
เตรียมตัวไว้ที่วัดสามพระยากรุงเทพฮะ
อ๋อฮ่าฮ่าฮ่า
วิธี ถอนกรรมเนี่ยนะฮะถอนคำสาบานเนี่ยนะจะมามีงานใหญ่ที่วัดสามพระยากรุงเทพ
ครับครับ ครับ ที่ โอ้โหจะบริเวณตรงไหนแล้วเนี่ย
โอ้โหนี่แหละฮะ
วัดสัมพยานี่โอ้โห
นี่แหละฮะ
ครับ
โอ้ก็บางคนเนี่ยพอบอกว่าจะจัดวัดสามพระยากังวลใจว่าจะมีคนเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ คนเยอะแต่จะเอาที่อะผมเป็นห่วงเรื่องที่นะ
บางคนเขากลัวว่าคนจะมาไม่เยอะแต่ทีนี้ว่าบางคนเขาก็แหมนะฮะสถานที่เนี่ย
อ๋อ ครับสถานที่สำคัญนะ
สำคัญ
จอดรถจอดลาอะไรต่างๆบางคนแต่เขาเอานะบอกว่าให้มารถแท็กซี่ในกรุงเทพเนี่ย
ฮะ ฮะ
มารถแท็กซี่มารถประจำทาง
ก็บอกกันไว้ก่อนว่าวัดสามพระยาเนี่ย
ครับ ฮะแต่จะเมื่อไหร่นั้นแล้วค่อยว่ากัน
นะฮะ เมื่อไหร่แต่ถ้าไม่ผิดนะไม่ผิดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ
เดือนนี้แน่นอน
อ๋อมกราเนี่ยนะ
มกรานี้แน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวดูอีกทีนะเพราะว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุย
ครับครับ ครับครับ ครับ
การปรึกษาหารืออยู่นะฮะอันนี้เป็นเรื่องภายในนะผมก็มาบอกกันก่อน
ครับ เพราะว่า ท่านพระพรหมดิลกท่านก็ยินดีตรงนี้อยู่แล้วนี่
นะ ครับ
ใช่ไหมฮะครับฮะ
นะฮะ ก็พิธีเนี่ยนะฮะไอ้ถอนคำสาปแช่งนะฮะสวดนพเคราะห์เสริมบารมีอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
ของวัดไผ่ล้อมเนี่ย
ครับ
เพิ่งจัดทำเป็นครั้งแรกในเรื่องของถอนคำสาบานนะถอนคำสาปแต่เรื่องสะเดาะเคราะห์เสริมชะตานี่มีมาตลอด
ครับ ครับ ปีนี้ เป็นครั้งแรกแต่ที่สายปีนี่เป็นครั้งที่สองนะคุณนุชา
ครั้งที่สองฮะ
ครับนะเพราะอย่างนั้นฮะ
ครั้งที่สอง นะฮะก็เมื่อวันปลายปีเนี่ยโอ้โหคนเนี่ย
31
เยอะมาก
ครับผม
พี่กวิทมีรูปไหมฮะ
มามีรูปมีมา
โอ้โห คนเยอะจริงๆนะฮะมุ่งตรงมาที่วัดไผ่ล้อมเนี่ยแล้ววัดไผ่ล้อมนี่ต้องบอกว่าสถานที่เขาโอเค
นะครับผม ครับ ครับโอ้แน่นอนพื้นที่กว้างขวางใช่ถูกต้อง
นะพื้นที่เขาค่อนข้างเยอะ หน่อยแล้วรถลาก็ไปจอดได้ค่อนข้างสบาย
ครับ ครับ
นะแล้วก็ยังไปอาศัยตรงอื่นจอดได้อีกฉะนั้น
ใช่ครับ
เรื่องรถจอดนี่ไม่มีปัญหา
ครับนะฮะ
นะก็ ในบรรยากาศวันนั้นมาบอกกันนิดว่าคนไม่ได้ไปเนี่ยนะ
ครับ
อาจารย์เชน
ห้า
พงพรม
ครับ
ณพัฒน์ไพบูลย์แล้วก็อาจารย์กบศักเทพ
ฮะ ครับ
ศักเทพวณิชเนี่ยอ่านโองการนะฮะ
ห้าห้า
อ่านโองการบูชาเทพนะฮะทุกชั้นทุกพรมเลยนะฮะพร้อมบูชาเครื่องสังเวยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะผู้ร่วมพิธีก็ร่วมกันนะฮะนั่งสงบนิ่ง
ครับครับ ครับ ครับ
นะจากนั้นเนี่ยอาจารย์หมอหยองนะสุริยันสุจริตพลวงศ์เนี่ยนะฮะสุจริตพลวงศ์นะนำกล่าวขอเข้ามากรรม
อ่า ครับ ครับ ขอเข้ามา ครับ
นะพอเสร็จพิธีเนี่ยพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์นะหรือหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยนะพร้อมด้วยพระเกจิอาจารย์แล้วคณะสงฆ์วัดไผ่ล้อมเนี่ยได้นะ สวดถอนกรรมนะฮะ
ครับ
เจริญพระพุทธมนต์แล้วก็บทมหามงคล
ครับ
สวดนพเคราะห์
ครับ
เสริมบารมีนำแผ่เมตตาและประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะจนย่างเข้าสู่วันที่1
ฮะ
มกรา
ครับ
ก็เหมือนกับเขาดาวถอยหลังอะตอนนี้นะ
อ่า ครับ
ถอยหลังเพื่อจะเดินหน้า
ครับนี่ที่เห็นนี่เมื่อสักครู่นี้ก็คือพระพรหม
นะ ครับ
สุธี
ครับ
นะครับเจ้าคณะภาค 12 วัดสะเกตเป็นองค์ประธานจุดเทียนชัย
ครับ
นี่หลวงพี่น้ำฝนนี่จุดเทียนบูชานพเคราะห์
ครับ ครับ
นะครับเนี่ยฮะ
ถอนกรรมถอนคำสาบานถอนคำสาปแช่ง
ครับ ครับ
นะฮะก็เป็นพิธีซึ่งจัดได้ยิ่งใหญ่อลังการ
ก็
นะก็เป็นการ
ดูนะฮะมากมายทีเดียวนะฮะคนนะฮะครับ
เขาบอกว่าพิธีนี้นะส่งผลทำให้หลายคนเนี่ยถึงกับถอนหายใจนะ
ค่ะ
เสมือนยกภูเขาออกจากอกนะเพราะว่า
โอ้โหสบายใจไงบางทีอึดอัดมานาน
จากทุกข์ นะจากทุกข์ที่เคยเกิดขึ้นกับชีวิตนะทุกข์หลายๆอย่าง
ครับ ครับ ครับ
คนเนี่ยเกิดมาเนี่ยแบกทุกข์มาเยอะนะพี่โกวิทนะ
ใช่ถูกต้อง
ทุกข์มาตั้งแต่เด็กแล้วนะเขาบอกว่าเด็กเนี่ยเวลาที่เกิดมามีกรรมมาตั้งแต่กำเนิดนะเพราะบางคนผมเห็นนะฮะแล้วใครก็บอกนะผู้ใหญ่แต่โบราณก็บอกว่าเด็กเนี่ยเกิดมาก็มีกรรมตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่ากำมือมาสองข้างตลอดไม่มีเด็กคนไหนแบมือออกมานะ
นะครับ ครับ แน่นอนนะฮะ ครับ ติด ครับ ฮะ
กำมาตลอดเลยสองมือกำเอากำออกมาด้วยนะฮะเพราะว่าเกิดมาร้องแวปุ๊บเนี่ย
ถูกต้องครับ มาด้วย
ทุกคนมีทุกข์
ครับ
โดยเฉพาะพ่อแม่เนี่ยเกิดทุกข์นะ
ถูกต้อง
มีความสุขกับลูกได้เกิดแต่ทุกข์ถ้าลูกเป็นอะไรไป
ครับ ไม่สบายใจแล้ว
นะ เกิดมาเนี่ยเกิดมานะจะรอดไหม
ไม่งั้นครับ ครับ
นะจะแข็งแรงไหมจะอะไรไหมพ่อแม่เป็นทุกข์ตลอด
ครับ ครับ
นะมีสุขในเมื่อแวะมาแต่หลังจากนั้นเนี่ยพ่อแม่ทุกข์ตลอดนะ
ฮะ ก็เริ่มมีแล้ว
ทุกข์
นะจะเลี้ยงเขานั่นไหมจะดีไหมอะไรไหม
ไอ้พ่อก็ทุกข์ พ่อก็ทุกข์ว่าจะอาบน้ำเป็นไหม
ฮะ
นะอาบแล้วจะลื่นร่วงไหม
ครับ
นะผมจะจับยังไง
อืมฮึ
นะจะอุ้มยังไงท่าไหนดี
อืม
มันทุกข์ไปหมดจะกลับบ้านจะอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวนี้ทุกข์เหมือนกับว่าเฮ้ยจะมีใครมารักลูกเราไปไหม
อ่า
นอนโรงพยาบาลยังเข้ามารักในโรงพยาบาลเลยพี่โกวิทฮะ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
นะพอวางไว้ข้างเตียงหน่อยนะเอาลูกมาวางเพราะว่าพอไม่กี่วันเนี่ยคุณหมอก็ให้มันนอนข้างเตียงแล้ว
ครับนะ ครับ ให้มาอยู่ใกล้แม่
พอวางไว้ข้างเตียงเสร็จเนี่ยปุ๊บเนี่ยไปเข้าห้องน้ำ
ครับ อ่ะ
ออกมาแป๊บเดียว
หายไปแล้ว
เด็กหายไปแล้ว แม่ก็นอนสบายนะคุณหมอเอาลูกเราไปดูแลแล้ว
เออ
เปล่าหรอก
ไปไหนก็ไม่รู้
ไปไหนก็ไม่รู้คุณหมอกลับมาอีกทีบอกว่าอ้าวลูกไปไหนล่ะ
เออ
อ้าวนึกว่าคุณหมอเอาไปเลี้ยงปรากฏว่ามีคนอื่นเอาไปเลี้ยงแทนแล้ว
เป็นเรื่องอะไรทีนี้นะครับนี่ฮะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เกิดขึ้นบ่อยด้วย
ครับ
นี่ก็เป็นความทุกข์
ครับก็
นะฮะ
ระวังกันไว้นิดนึงนะครับนะ
ทุกคนเนี่ยพอเกิดมามีทุกข์เสร็จเนี่ยนะหลายๆยิ่งโตยิ่งมีทุกข์
ครับ ครับ
ทุกเรื่องครอบครัวทุกเรื่องอะไรต่อมีอะไรนะ
จีปาถะไปหมดแหละ
จิปาถะไปหมดก็เนี่ยแหละฮะก็ไปทำใจให้สบาย
ฮะครับ ไปทำได้สบาย
นะถอนกรรมถอนคำสาบานถอนคำสาปแช่งทำชีวิตให้มีความสุข
นะครับนะ ครับ ครับ ครับ
นะในช่วงปีใหม่
ฮะ
นะฮะก็เนี่ยหลังจากนี้ต่อไปใครบอ
อะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นนะครับ
กว่าปีนี้เป็นปีเลวร้ายนะ
ปีงูใหญ่
น่
ปีถ้าจีนเขาบอกปีมังกรทอง
ใช่แต่บางคนเนี่ยหมอดูนะฮะไม่ใช่ว่าหมอดูส่วนใหญ่เขาบอกว่าเป็นปีที่น่ากลัวเป็นปีอย่างงู้นนี้
ครับ ครับ ครับ
มันเข้าข่ายเลวร้ายอ่ะแต่จริงๆนะท่านปีนี้
ฮะ ฮะ
เป็นปีที่ดี
ครับ
เป็นปีที่ดีนะฮะ
มันอยู่ที่เราอะนะ
นะฮะ
ผมว่านะ หมอที่ทำนายทายทักก็เรื่องของเขาทำนายทายทักไปใช่ไหมแต่ถ้าเราเนี่ยจะดีจะเลวอยู่ที่ตัวเราเหมือนกันนะคุณนุชา
ไม่ท่านคิดเลยนะฮะพี่โกวิทฮะท่านคิดเลยเวลาท่านพอปีใหม่แล้วท่านบอกปีนี้เป็น